Power นะคะก็อย่างในกีฬาวอลเลย์บอลของเราเนี่ยก็จะถือเป็นการปูพื้นฐานให้กับเด็กและเยาวชนนะคะอ่าแล้วก็รวมถึงพัฒนาเด็กและเยาวชนขึ้นมา แล้วก็มีการแข่งขันทั้งรุ่นอายุ สิบสอง สิบสี่ สิบหก แล้วก็ สิบแปด นะคะ รวมถึงได้มีรุ่นพี่ๆนะคะไปเป็น inspiration ให้กับน้องนะคะ ก็การที่มีโครงการนี้เนี่ยหนูถือว่ามันเป็นเหมือนแบบอ่าเป็นเป็นรากฐานของกีฬาวอลเลย์บอลเลยแล้วกันค่ะ เพราะว่าเราสามารถเข้าถึงนักกีฬาวอลเลย์บอลในทุกๆภาคส่วนของประเทศไทยค่ะ แล้วก็ทำให้มีนักกีฬาดีๆขึ้นมาในทีมชาติของเรา แล้วก็พัฒนาต่อไปในระดับโลกต่อไปค่ะ
ขอถามเรื่องทีมนิดนึงครับตอนนี้ความพร้อมล่าสุดของทีมเป็นยังไงบ้างครับก่อนที่เดี๋ยว
เอออีกครั้งหนึงค่ะ
เอ่อความพร้อมล่าสุดของทีมเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ ตอนนี้นะคะก็ต้องบอกว่าทีมของเรามันก็มีทั้งเอ่อต้องบอกว่า VNL เนี่ยเป็นการแข่งขันที่ก็ค่อนข้างยาวนานเนาะมันมันมันก็แข่งทั้งเดือนเลยก็ ตอนนี้ก็ อย่างผู้เล่นของเราก็จะมีอาการบาดเจ็บบ้างเลยค่ะมันมันมันก็ทำให้ทีมแบบเหมือนเอ็นเอ็นไปนิดนึงแต่หนูเชื่อมั่นว่าทีมของเราจะสามารถกลับมาแล้วก็ทำได้ดีอย่างแน่นอนค่ะ
ในส่วนของตัวตัวบุ๋มเองอาการเจ็บของตัวเองเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ของหนูก็ต้องบอกตรงๆเลยก็ก็ยังอยู่ในช่วงพักรักษาตัวค่ะ คือแบบ เราก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อยมาก แต่เราก็จะทำให้เต็มที่ใน เท่าที่มันจะทำได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
เริ่มมีกระแสกังวลเรื่องการตกชั้นนี่มันยังมั่นใจอยู่ไหมครับว่ายังไงก็ผ่านไปได้
อ่าถ้าเรื่องกระแสก็คือพวกเราก็ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่แล้วก็
อื ม
อย่าง VNL ปีนี้ค่ะเหมือนมันเป็นช่วงเขาเรียกอะปลูกถ่ายด้วยใช่ทั้งรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องมันก็อาจจะมีอะไรที่มันไม่ค่อยลงล็อกแล้วก็อาจจะมีอะไรที่เราต้องปรับจูนกันมากแต่ก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรที่ที่ว่ากระแสของการตกชั้นเพราะพวกเราก็เต็มที่
อ่าปลูกถ่าย ใช่
ที่สุดค่ะ
ครับของพี่นุ้ยนิดนึงครับเรื่องการบาดเจ็บพี่นุ้ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวจะเดือนหน้าค่ะ ก็จะกลับไปรักษาตัวที่เกาหลีค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เล่นนะคะ ก็คือไปรักษาค่ะ
พูดถึงก่อนแข่งสนามสุดท้ายนิดนึงก็จะเป็นคู่แข่งที่ค่อนข้างหินน่าจะที่สุดแล้วครับมองคู่แข่งในสนามสุดท้ายเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็อย่างที่ทุกคนได้ทราบนะคะว่าสนามสุดท้ายเนี่ยมันก็ค่อนข้างหนักแล้วหนูเชื่อว่าทุกทีมน่าจะต้องจัดเต็มกับเราแน่นอนก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับทีมเราแล้วก็น่าติดตามมากๆก็อยากฝากแฟนๆทุกคนติดตามด้วยค่ะ